สวัสดีค่ะมาจะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟาขายรถมือสองนะ วันนี้ฟามาอยู่ที่โรงช่างนะคะ ของเพชรยนต์เรานั่นเองนะคะ อ่าเช่นเดียวกันนะ วันนี้ฟาจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะคะสภาพเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่สปาน้องยังไม่ทำความสะอาดน้องมาแต่อย่างใดเลยนะคะ น้องโตโยต้า น้องโตโยต้ายาริสเอทีฟนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะมาในรูปแบบของนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะ สภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ สภาพเข้ามาใหม่นะคะ ย้ำนะย้ำนะคะ สภาพเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ปรับสภาพน้องเลยนะ สวยเดิมแบบนี้เลย อาจจะมีรอยขีดรอยข่วนบ้างนะคะ คุณพี่เดี๋ยวเราเก็บให้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บให้เลยนะอ่ารอยขีดรอยข่วนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บให้นะ สภาพคือแบบว่ายังสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โดยรวมนะคะ นี่นะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าของเขานะคะ สีโครเมียมเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะจ๊ะอามาในส่วนของอ่าล้อยางคันนี้ก็เลยนะคะ ล้อแม็กนะน้องคันนี้นะ ล้อแม็กปี ยี่สิบสอง ขอบ สิบห้า นะน้องคันนี้นะคะ ปียังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ซื้อไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ แต่โดยรวมนะคะ รอบคันของเขากันนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำนะคะ คุณพี่สังเกตเองได้เลยนะ สภาพเข้ามาใหม่ๆนะคะ จะมีเปื้อนฝุ่นนะคะ คุณพี่เดี๋ยวเราเก็บให้เลยนะ เดี๋ยวเราเก็บให้เลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เดิมๆของโรงงานเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาแต่อย่างใดเลยนะอ่า แล้วก็นะ กระจกนะคะ เดิมของโตโยต้าเลยนะ เดิมของโรงงานนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดเลยนะ น้องคันนี้นะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยเลยนะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านใน รถตัวให้ดูนะคะ นี่ ภายในตัวรถนะคะ สีดำเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งประตูของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบหนังนิ่มๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบอ่า พลาสติกนะคะ เบาะนะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังสีดำเรียบเงาแบบนี้เลยนะคะ เบาะตึงๆหนังตึงๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูนะคะ นี่เลยนะ นั่งได้สบายมากเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยของน้องเขาจะมาในรูปแบบของมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะอ่าหุ้มด้วยหนังนะคะ สวยงามเลยนะสามก้านนะคะ แอร์แบ็กเจ็ดลูกเลยนะ น้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารคันนี้เลยนะอ่าเช่นกันนะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะ สีดำเรียบเงานะคะ เบาะตึงๆหนังตึงๆแบบนี้เลยนะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ด้านบนนะคะไม่มีอ่าริ้วรอยต่างๆนานาไม่มีให้เห็นนะคะ นี่รอยยนต์รอยยันต่างๆ นานานะคะ ไม่มีนะคะ รอยยันนะคะ รอยยันนะคะไม่มีนะคะสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะฟ้าก็เลยมารีวิวมาให้พี่ๆดูมาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะสภาพเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะนี่สภาพเข้าใหม่แบบว่าสวยยังสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะคอนโซลหน้าของเขานะคะเรียบเงาแบบนี้เลยนะ สวยเดิมเลยนะ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะจะมาในรูปแบบของสีโครเมียมนะคะ ขอบสีโครเมียมสวยงามนะคะเรียบเงาแบบนี้เลยนะ เบาะหนังของเขานะคะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ สำหรับน้องคันนี้นะคะ น้องคันนี้นะคะ Toyota Yaris เอ ที ปี ยี่สิบสองนะเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะเดี๋ยวฟ้าจะสตาร์ทให้ดูนะคะจะสตาร์ทให้ดูว่าเลขไมล์จริงไหมนะคะขออนุญาตนะคะ นี่เลยนะคะนี่เลขไมล์ของเขานะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะเลขไมล์แท้ไม่ไม่ผ่านการกรอไมล์อย่างเด็ดขาดนะคุณพี่จ๋าเพราะว่านโยบายนโยบายที่ที่บริษัทเรานะคะรถคัดเกรด A คุณภาพดีนะคะรถคุณภาพดีคัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะหมายความว่ารถที่บริษัทเรานะคะไม่รับรถจมน้ำไม่รับรถประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมามาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่รับรถที่แบบว่าไปกรอไมล์มาไปแบบว่าแปลงสภาพมาที่ไม่เหมือนเดิมของโรงงานนะคะทางร้านเราไม่รับเลยนะคุณพี่จ๋าเพราะว่า ที่สำคัญนะคะเพราะว่าที่บริษัทเราเปิดมานานกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะปลูกเป็นที่ดินของตัวเองไม่หนีไม่หายไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะ เล่มทะเบียนก็มีให้พร้อมไม่มีขาดชำรุดหรือสูญหายมาอย่างแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าคุณพี่วางใจได้เลยนะถ้าคุณพี่ซื้อไปนะแล้วเจอว่ารถคันนี้มี เคยแปลงสภาพมาหรือเคยประสบอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะคะคุณพี่เอารถมาให้ฟ้านะคะแล้วฟ้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะฟ้ายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะอ่าและคุณพี่ซื้อรถไปนะคะมีวารันตีหลังการขายสามสิบวันเลยทีเดียวนะอ่านี่เลยนะ หน้าจอของเขานะคะเป็นแบบสัมผัสขนาดอ่าเจ็ดนิ้วเลยนะคะปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะน้องคันนี้นะแอร์คือเย็นฉ่ำเลยนะ เกียร์ออโต้น้องคันนี้นะสวยงามมากเลยนะคะสภาพทุกอย่างนะคะดูแบบยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะปียี่สิบสองนะพี่จ๋าปียี่สิบสองเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะอ่าและที่สำคัญนะคะรถส่วนใหญ่ของเรานะคะเป็นรถที่ปลดประจำการนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะอ่ารถร้านเรานะคะ สวยงามทุกคันนะคะฟ้ากล้าการันตีตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาดูในส่วนของของห้องเครื่องกันเลยนะคะ สภาพเดิมของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะคะคุณพี่คะดูนะคะ มีจุดแต้มสีเดิมของโรงงานยังอยู่เลยนะคะ นี่เลยนะ แห้งสนิทแบบนี้ไม่มีรั่วซึมไม่มีไม่มีไหลเยิ้มออกมาให้เห็นเลยนะคะ ไม่มีรั่วซึมเลยนะจ๊ะอ่าสภาพเดิมของโรงงานเลยนะสายอะไรต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแบบว่าไม่มีฉีกไม่มีขาดให้เห็นเลยนะ สภาพเดิมของโรงงานนะ นี่จุดแต้มสีเดิมของโรงงานก็ยังอยู่เลยนะคะอ่าตัวเครื่องไม่มีการตัดต่อไม่มีการตัดไม่มีการตัดแต่งมาแต่อย่างใดเลยนะ สภาพยังดูแบบโอเคเลยนะคะ นี่ น็อตเดิมๆนะคะน็อตเดิมๆไม่มีการขยับนะคะ ไม่มีรอยประจงรอยประแจนะคะนี่คือสภาพเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ทำความสะอาดน้องเลยนะคุณพี่อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดให้เลยนะอ่าอันนี้สภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะจ๊ะแล้วก็ แผ่นการแผ่นกันความร้อนของแผ่นกัน แผ่นกันความร้อนของเขานะคะ สภาพยังอยู่ใหม่ยังดูใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดมาแต่อย่างใดนะคะนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ พี่ๆสนใจรีบมาจับมาจองรีบโทรหาฟ้าด่วนๆเลยนะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อหาฟ้าได้เลยนะ หรือคุณพี่ท่านไหนนะคะ สะดวกมาหาฟ้าได้เลยนะ ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาหาฟ้าได้เลยนะ ฟ้ายินดีให้คำให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะหาก สุดท้ายนี้หากฟ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ